ทุกคนคะนี่คือดอกแคป่า เดินเก็บดอกแคป่า เยอะเลย เอาไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะดอกแคป่า เต็มถนนเลย เยอะมากบางอันก็โดนรถเหยียบเพราะว่าเขาอยู่ข้างถนนนะ นี่คือลำต้นของเขา ต้นสูงมากค่ะทุกคน เรียกว่าดอกแคป่าอุ้ยพระอาทิตย์ส่อง สวยงาม เก็บไปลวกกินกับน้ำพริกอร่อยมาก จะบอกว่าอร่อยที่สุด นี่เคยกินไหมคะ เคยกินกันไหม ในป่าเยอะเลย สวย ถ้าอยู่ในป่าลึกๆอ่ะ ดูค่ะ รถก็เยอะนะเพราะว่าเขาอยู่ข้างถนนนะคะ ข้างถนน ได้เยอะแล้ว ไม่มีถุงใส่ด้วยเดี๋ยววันหน้าเอาถุงมาใส่อยู่ข้างในเต็มเลย โอ้ ดอกสวยมาก จะบอกว่าดอกก็สวยมาก อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาถุงมาใส่ <laughs> นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาถุงมาใส่ เยอะ นี่กองมาเริ่มเลย ดอกสวยด้วยนะคะทุกคนดอกสวยด้วยนะ เยอะ อยู่ข้างในโน่นเขากระเด็นกระดอนเข้าไปข้างในเนาะ เยอะมาก
ได้แล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ